เครื่องพิมพ์ตระกูล brother hl นะครับ ฟ้องว่าหมึกหมดนะครับ ไม่สามารถปริ้นได้นะครับ ให้ไปตั้งค่าแบบนี้นะครับ จะสามารถปริ้นได้ต่อไปนะครับ
กดอะไรก็ไม่ได้นะครับ อะไรไม่ได้ ก็ให้กดปิด ให้กดปิดนะครับ Shutting down แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ จะสังเกตเห็นว่ากดได้แล้วนะครับ กดได้นะครับ กดปุ่มขึ้นลงได้ แล้วก็มาที่คำสั่ง General Setup ใช้ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม Enter ครับ ปุ่มโอเค ต่อไปกดเลื่อนลงมา หาคำว่า replace toner กดโอเค มันจะขึ้นว่า stop อยู่นะครับ กดลงมาเลือกคำว่า continue กดโอเค จะยินเสียงดังเป้งเบาๆ จากนั้นก็กด back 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 กลับมา มันก็จะทำการ receiving data มันก็กำลังจะปรับตัวมันเอง แต่บางเครื่องอาจจะไม่ขึ้นว่า ready บางเครื่องก็จะขึ้นว่าหมึกใกล้จะหมด แต่มันก็ยังปริ้นได้เหมือนเดิม เอาลองปริ้นดูว่าปริ้นได้ไหม แค่นี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานไปเรื่อยจนกว่าจะหมดนะครับ
ถ้าตั้งค่าแบบนี้แล้วนะครับ มันจะปริ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมึกที่เราปริ้นออกมามันจะจางเราถึงไปเปลี่ยนนะครับ